ปลาหมอคางดำมันปลาสวยงามที่ไหนใครเขาเอามาเลี้ยงให้เป็นปลาสวยงามล่ะมันเป็นปลาเอเลี่ยนมันสวยงามตรงไหนกัน ในเมื่อคุณเนี่ยเอามันมาเสร็จแล้วคุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการทำวิจัยของคุณและปรากฏว่ามันระบาดระเบิดระเบ้อออกจากกระชังคุณมาแล้วมันไประเบิดระเบ้อตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่ากี่ปีผ่านไปบริษัทยักษ์ใหญ่รายนั้นต้องตั้งงบประมาณไปไล่จับ เรื่องนี้ต้องมีคนไปฟ้องร้องต่อศาลให้ศาลเป็นผู้สั่งบริษัทยักษ์ใหญ่รายนั้นรับผิดชอบต่อเรื่องนี้มันต้องมีผู้กล้าไปร้องศาลและฉันคิดว่าผู้กล้าที่จะต้องไปร้องฉันต้องเป็นอธิบดีกรมประมงนั่นละ ถ้าไม่ใช่อธิบดีกรมประมงก็จะต้องเป็นนายกสมาคมด้านการสัตว์ประมงต่างๆนั่นนะ และตอนนี้ไอ้พวกสมาคมปลาสวยงามทั้งหลายกำลังโดนเป็นแพะรับบาปอยู่เพราะว่า ซี เอฟ โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่รายนั้นเขาโยนขี้ให้แก่พวก สมาคมปลาสวยงามเขาโยนขี้แก่อีพวกปลาสวยงามว่าเป็นเพราะพวกมึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นฉันฉันจะต้องปฏิเสธเรื่องนี้ ปลาอะไรว่าสวยงามตรงไหนว่ากูจะมาเลี้ยงได้ยังไงเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องโยนขี้กลับไปให้มันโดยการไปฟ้องร้องต่อกระบวนการศาลสถิตยุติธรรมให้พิสูจน์ทราบว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาและใครต้องรับผิดชอบและจะต้องมีคำสั่งศาลว่าคนที่เอาเข้ามาและคนที่ต้องรับผิดชอบนั้นคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรและต้องตั้งงบประมาณกองทุนอย่างไรในการไปจับเอเลี่ยนพวกนี้ คืนไปที่กระป๋องคุณให้หมดซะเออตามนั้นล่ะ มึงจะมาเอางบประมาณแผ่นดินประเทศไทยไปแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเธอสร้างปัญหาได้ยังไงกัน ใช่ไหมงบประมาณแผ่นดินงบประมาณกระทรวงเกษตรงบประมาณเพื่อเกษตรกรงบประมาณเพื่อประมงมันก็ต้องใช้เพื่อการประมงเพื่อการต่างๆไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แก้ไขปัญหาที่คุณก่อขึ้น ถ้าเกิดคุณเอาเข้าคุณก่อปัญหาขึ้น เมื่อพิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นคุณคุณก็ต้องไปจัดการแก้ไขซะไม่ใช่ให้ประเทศไทยแก้ไขปัญหาให้กับพวกคุณ กี่เรื่องแล้วที่ประเทศไทยต้องแก้ปัญหาพวกคุณอะกี่เรื่องแล้ว จบไปนะคะอ่ะต่อไปคำถามต่อไปค่ะ ตอบยาวหน่อยนะคะคำถามนี้นะคะ อ่ะคำถามต่อไปมีคำถามอีกไหมคะ คำถามต่อไป คำถามต่อไปหน้าตามันน่ารักหมายถึงอีปลาหมอน่ะเหรอ น่ารักตายละมึงกลัวมันจะไม่ใหญ่นะครับตัวเหมือนปลานิลแดดเดียวใหญ่ เท่าสี่นิ้วเราตัวมันจะไม่ใหญ่อ๋อใช่ไหมเออกูก็ไม่เคยเห็นอีปลาหมอคางดำ อืมมันทำลายคนเลี้ยงกุ้งเออมันทำลายคนเลี้ยงกุ้งตอนนี้คนเลี้ยงกุ้งยุ่งมากเลยตอนเนี้ยถ้าฉันเป็นนายกสมาคมเลี้ยงกุ้งนี่กูจะไปฟ้องอีอีบริษัทนั่นแหละ กูจะไปฟ้องบริษัทนั่นแหละ เออนั่นแหละ ถ้าคุณไม่กล้าฟ้องคุณไปไหมล่ะไปไหนดรมาริกานี่มึงไปเลยมึงใส่นี่ไปถ้ามึงถ้ามึงใจไม่ถึงนะมึงใส่นี่ มึงใส่มังกรทอง ที่สลักยันธงชัยไว้ในข้อมือ มีในช็อปดรมัลลิกาค่ะกำไลมังกรทองกำไลมังกรทองซึ่งตัวนี้เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะนะคะตัวนี้นะคะแต่ขณะเดียวกันกำไลจะเป็นลงยานะคะจะเป็นรมควันนะคะเขาเรียกว่าลมยาใช่ไหมเออนะคะจะเป็นสีเขียวมรกตนะคะนี่เป็นกำไลสายมูค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามูแค่ไหนต้องใส่ค่ะใส่แล้วปังฉันก็เลยใส่ใส่นั่งคุยตลอดเลยใส่แล้วปัง